Make in นะครับ ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ฝรั่งทำนะ มีให้เลือกนะครับ หลายไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะครับ งาน สิบสอง ปอนด์ตกสปิวนะครับ ลากไปถึงนี่เลยเบอร์ใหญ่ๆ เบอร์ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ตกบึงสำราญล่าปลาบึกไซส์ร้อยนะครับ ตัวนี้เลย สวัสดีครับ วันนี้นะไทยมากับสายเอ็นนะครับ ของ Berkley นะครับ เป็น Berkley Trilene นะครับ ตัว Big Game Mono นะ ตัวเนี้ยน่าใช้มากนะครับ เป็นเอ็นเต็มนะครับ ที่ผลิตจากประเทศที่เลย Make in นะครับ ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้ฝรั่งทำนะ
Wow.
มีให้เลือกนะครับ หลายไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็กๆนะครับ งาน สิบสอง ปอนด์ตกสปิวนะครับ ลากไปถึงนี่เลยเบอร์ใหญ่ๆ เบอร์ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ตกบึงสำราญล่าปลาบึกไซส์ร้อยนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ มีความเหนียวนะครับ ทนทานไว้ใจได้นะครับ แล้วก็มี สาม สีให้เลือก สาม สีแบบนี้เลย ก็จะมีสีเขียวตอง เขียวขี้ม้านะครับ แล้วก็สีใหม่ล่าสุดคือสีส้ม สีส้มสวยมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็สีเขียวตองก็สว่างน่าใช้สีเขียวนี้ขี้ม้าก็กลืนไปกับน้ำนะครับ ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับม้วนละแค่ สามร้อยแปดสิบ บาทเองนะครับ ได้สายเอ็นคุณภาพเยี่ยมนะครับ ตัวนี้ด้วย Make in ยู เอส เอ นะ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ เป็นเอ็นเต็มตัวหนึ่งที่น้าไทยชอบใช้เวลาไปตกบึงสำราญนะครับ ใครอยากได้นะครับ ใส่ Berkley Trilene จัดได้ในตะกร้า TikTok เหมือนเดิมนะครับ ฝากด้วยกับตัวนี้เลย Berkley Trilene Big Game ครับ ขอบคุณครับ